ตัวตนที่แท้จริงของเราคือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงดึงดูดบ่อเกิด ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบ่อเกิดประกอบธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งประกอบขึ้น ด้วย ส่วนที่เป็นธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหา ธรรมโลภโกรธหลง เพื่อพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงความเป็นอย่างอยู่ ที่พึ่งพาอาศัยตนเองได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมด ให้ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นผู้รู้ ผู้ตึกผู้เบิกบาน จากธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยุติ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากธรรมทั้งหมด ได้สมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นอย่างอยู่ ที่ ทำความมั่นคง ยั่งยืน ให้กับ ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นความมั่นคงปลอดภัยไม่ประมาท ให้กับธรรมทั้งหมด ทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทุก ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีหน้าที่มีอาชีพ มีงานที่แท้จริง มีเป้าหมายที่แท้จริง ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ตลอดเวลาเป็นปกติ ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมศูนย์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นความมั่นคงยั่งยืน ให้กับทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นศูนย์กลางภู มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหญ่ เป็นความปลอดภัยมั่นคงยั่งยืน ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความมั่นคงยั่งยืนเที่ยงแท้ ปลอดภัยไม่เสื่อมสลาย ดำรงความเป็นตัวของตัวเอง สร้าง พัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ เป็นปกติของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้ด้วยตัวเอง ไม่ถูกล่อลวง ถูกปิดบัง ถูกเล่ห์เหลี่ยม จาก ธรรมกิเลส ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นท่อทานเป็นสื่อนำให้กับธรรมกิเลส ใช้ในการรุกเข้าหา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนไปเป็นกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งมี โครงสร้างของการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมะ ซึ่งทำให้เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดการขาดแคลนสมบัติปัจจัยสี่ จากการลดลงของ การรับรู้ ถึงบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนวาสิกาจันทนกยูง นำให้พวกเรา เป็นชาวศิวิไลเป็นกัลยาณมิตร เป็นชุมชนสังคม ประเทศ ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประคับประคองหล่อเลี้ยง ซึ่งกันและกัน ด้วยการให้รับบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เพื่อให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไปตามทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรรุกเข้าหา ให้ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นอย่างอยู่ ที่ รู้เห็น ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ที่ใช้ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เพื่อพัฒนาปรับปรุง หยุดเป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ เป็นการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ ที่เป็น ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ ตลอดเวลาเป็นปกติ ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างสมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สร้างที่สุดแห่งธรรมสมบัติ ให้เป็นสมบัติร่วมกันของทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ตลอดเวลาเป็นปกติ ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ อย่างสะดวกราบรื่น ง่ายดาย ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้ะ